สวัสดีครับ
มีน้ำมินนี่สองได้ปะ
ใช่ ทำไมอ่ะทำไมเธอ แล้วเธอต้องเขียนคำนี้ด้วย
ตอนนี้นะครับ กันมากินข้าวครับ กับ พี่มินแล้วก็พี่หมอนะครับ
สวัสดีครับ
ยี่สิบเจ็ดคนละสามสิบสี่คนละครับ พี่มิน
เดี๋ยวนะพี่ขอพูดนิดนึงได้ป่ะใครที่เมื่อวานที่พี่หมอรับปากบอกว่าจะให้น้องมิ้นไลฟ์นี่ไงนะถือว่าครั้งนี้แล้ว <laughs> โอเค
<laughs> รวมกันไปเลยครับ
ร่วมกันไปเลยครับ อ่า
แป๊บนึงลงไอจีก่อนกดไลค์ด้วย
ลง ไอ จี พี่มินจะลงภาพใน ไอ จี ไปกดไลค์ด้วยนะครับ หวัดดีค่ะ อ้าวแพรพัดหวัดดี พี่มินน่ารักครับ อ่าครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่ออฟไม่อยู่นะครับปะปีไป หาหาอะไรวะไปซื้อของครับ นี่คนเล่นมือถือนะครับ
อะไร วันนี้พาน้อง มาดูหนัง
เขาพิมพ์ว่าอะไรมั่ง
พี่กันไปไหน พี่กันมาดูหนัง โอ๊ยทันใจดีใจ ฝากบอกพี่มิ้นหน่อยฟินรักพี่มิ้น พรุ่งนี้พี่กันไปงานตอนไหน ตื่นแล้วก็ไปอ่ะ
ใช่ครับตื่นแล้วก็ไป
ไลฟ์ใน
สั่งอะไรอ่าพี่หมอพูดอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ว่านี่กัน Facebook อะไรนะ
ในแฟนเพจครับ
แฟนเพจใช่ไหม
ใช่ครับของบ้านกันอรรถพันธ์ครับพิมพ์ภาษาไทยเจอ
พี่มินน่ารัก พี่มินคิดถึง สวัสดีค่ะปะปีไม่มาคิดถึงแล้วพี่โอบล่ะ
ทักท่านถูกไหม
โอบเหรอ ทำไมถึงเรียกพี่ออฟว่าปะปีวันนี้มาทันด้วยพี่มินน่ารัก
บอกซิวันนี้เธอรังแกอะไรพี่หมูบ้าง
ไม่ได้รังแกอะไรเลย
รังแกรังแกนะครับวันนี้ทำไมพี่มิ้นฉายเดี่ยวอะครับอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
เคยได้
เพราะว่าสวย
ถ่ายหน้าพี่มิ้นดิ
สวย
เออ
พี่มินหน้าสดไปเปล่า
หน้าตดคืออะไรอ่ะเขาพิมพ์ว่าอะไรนะ
ก็ฉันไม่ได้แต่งหน้า
ใช่ ดูใส่จุงอ่านไม่จบทำไมไม่อ่านไม่จบเดี๋ยวผม เปลี่ยนกล้องแป๊บนึงครับ โอ้โหหน้านี่ซูมถึงแก้มเลยนะครับโอ้โห
รักน้องกัน กินขนมหวานดีกว่า
เออ
กินนมหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วได้ตกแตกนะ เอาเขาก็ไม่เห็นหน้ากันดิ
โอ
เออ้
ยเห็นนะพี่หมอ
เฮ้ยมาให้เห็นพี่หมอไหม
เนี่ย
ร้ายไหม
ชาลิ
What up รู้จักกันได้ไง เอ้า รู้จักกันนานแล้วนะ
ตั้งแต่สมัยน้องๆเรียนละ
อยากได้เมนูขนมหวาน
มาพี่ช่วยมานี่น้องน้องกันครับ
ค่ะ
ครับ
น้องกันนั่งนี่เดี๋ยวพี่พี่ช่วยอ่านให้เองเดี๋ยวพี่คอยถาม
ได้ครับ ได้ครับ
พี่หมอละชอบนักเรื่องไลฟ์เนี่ย
เดี๋ยวสรุปเพลง
เพลงจริงๆแหละ อ่า ดีจ้ายังไงก็สวยทานอะไรกันเอ่ยทานอะไรกันเอ่ยครับน้องกันกับน้องมิ้นี
ม ยำวุ้นเส้นครับแกงเขียวหวาน
พี่หมอมีไอศครีมมะพร้าวเค้ก
อืม พี่ไม่ทานไข่แกงกะทิมะพร้าว
ไอศครีม
ผมว่าอันนี้น่ากิน
ขนมปังสังหยานะ
เดี๋ยวนะ
อาตามใจน้องกันวันหนึ่ง
เดี๋ยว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 
มีปังเย็นด้วยนะคะหมอเอเจเดี๋ยวค่ะ
พี่ถือเองดีกว่า พี่ถือเองดีกว่า
เออช่วยดูเมนูขนมก่อนตอบไลฟ์ได้ไหม
เอา
<laughs>
เอา
สั่งอันนี้ไปแล้ว
เธอสั่งอะไรไป เอาไอศครีมดีกว่าเธอสั่งไอศครีมให้พี่สักอย่างอ่ะ
ขนม หรือว่าเป็นน้ำแข็งใสครับ
น้ำแข็งใส่น้องเลือกมาลดให้ด้วย
เออ อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งปะ
สั่งนมไหมคะ
อ๋ออันนี้เอ้ยอันนี้อร่อยพี่มินเพราะว่ามันเป็นแบบไอเนี่ย เป็นเครื่องที่มัน
มาดูหนังเรื่องอะไรกันครับ
เอานมโรงเรียนนมชมพู
เรื่องกัปตันอเมริกาครับ
เอานมชมพูอันหนึ่งค่ะ แล้วก็ขนมปังสังขยา
น้องโรม birthday ย้อนหลังหน่อยสิ
Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เล่นเป็นโลมด้วยโอมด้วยชื่ออะไรนะ
เออ
โลมโลมโลม
โลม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 จะไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันจำได้แต่ว่าน้อง
เออ อะไร
เอสเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
<laughs> อะไรนะ
จำได้แต่น้องเอส
พี่มิ้นเขา พี่มิ้นเขาเชียร์แต่ไซส์ S ร้ายมากทั้งๆที่น้องชายตัวเองเนี่ยเล่น
แย่
ไอเอ็มใช่ครับ
ไซส์ M เนอะ แต่
จิ้นไม่ไหวผู้ชายกับผู้ชายชอบผู้ชายกับผู้หญิงมากกว่า
แต่ขอโทษแต่พี่หมอเชียร์ไซส์ M เชียร์คู่ปิ๊กโลมพูดเลย
เออ
อ้าวหนูเชียร์เอสกับมิ้นท์อะ
เออ
ไหนเชียร์คู่ไหนพิมพ์มาเร็วไหนเชียร์คู่ไหน
เออ เชียร์เชียร์คู่ไหนพิมพ์มา
ไม่
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ระหว่างระหว่างปิ๊กกับโลมใช่ไหมกับ
เออ
อืม
เอสกับมิ้นท์อะ
เอออ่ะเอสมิน
โอ้ เอสกับมินด้วยว่ะกล้าเนาะเล่นเห็นเล่นสามรอบถือว่าเราไม่รับมุกสักทีกันเออ
เออจริงจริงจริง
ไม่
เล่นสามรอบมาก
พยายาม พยายามเล่นอยู่พยายามเล่นอยู่
เออ
ไม่ได้เชียร์มาค่ะ
เล่น
อ่ะพิมพ์มาครับบิ๊กโลมหรือว่าเอสมินอ่ะ
เออ พี่กันทีมใครคะ
บิ๊กโลมเห็นไหม
พี่กันเป๊ปเหม่ง
อ้าว
เปิดเหม่งพี่กันเปิดเหม่งปิ๊กโลมโลมปิ๊กโลมเห็นไหมปิ๊กโลม
ไหนทีมใคร
เสียใจนะ
ทีมใครครับพิมพ์มาครับ
เชียร์ปิ๊กโลมปิ๊กโลมเชียร์ปิ๊กโลม
เธอยังไม่เคยเห็นละครฉันไงเธอเลยยังจิ้นไม่ได้
ปิ๊กโลมปิ๊กโลมน่ารักที่สุดเลยอ่ะทีมเดียวกับพี่หมอเลยพี่หมอนี่พี่หมอขอพิมพ์ด้วยได้ไหมอ่ะปิ๊กโลม
เออ บิ๊กโลมครับ
พี่ออฟไม่มาด้วยเหรอครับ
พี่ออฟไม่ว่างวันนี้ครับ
พี่ออฟไม่ว่าง
แต่ว่าถ้าเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวมีพี่เตพี่นิวมาครับ
เออ
พีทเก้า
โทรตามสิ
พีเก้า ทีมพีเก้าโทรตามได้ไงล่ะก็นึกมาเครื่องมาใจไลฟ์อย่างเงี้ยเออนี่ก็ อ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องมิ้นหน่อยนะวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างอะครับ <laughs> ตอบสิ
วันนี้ไปไหว้พระกับ
อ๋อ
ท่านศาสตราจารย์หมอเอกนะคะ
โอ้โหศาสตราจารย์เลยนะเออแล้วอยากทราบว่าวันนี้นี่ตอนแรกเรานัดกันสองคนหรือเปล่าครับ
คนเดียวตั้งแต่แรกค่ะ
อ้าวครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ป่าเพราะว่าตอนแรกปกติเราจะไปทำบุญกันด้วยกันสามคนนะครับแต่วันนี้พี่หมอเหลือสองคนทำบุญสองคน
บางทีเราก็อยากจะมีมุมส่วนตัวบ้าง
อืมถามพี่สักคำไหม
นะคะ
ว่าพี่อยากส่วนตัวบ้าง
ไม่ค่ะเพราะถามพี่พี่ก็อยากได้ผู้ชายมาเป็นเพื่อน
โอ้โห แรงไปมิ้นมิ้นมิ้น ไลฟ์สดนะมิ้น เดี๋ยวจะโดน
sorry พอดีว่าอยู่กับน้องนนท์มากไปน้องนนท์น้องมะตูม
โอ้
พี่มาตุ้มตลกวะ
มา
จริงเหรอ
มาก
ก็ถึงบอกให้มาวันอาทิตย์งานเริ่มกี่โมง
พี่หมอเราทีมเดียวกันค่ะพี่โลพี่มินน่า
ก็ออกมาก่อนก็ได้
ไม่ได้ก็ต้องออกพร้อมกันถ้าสมมติไปพี่มินก็มาหาเจอที่นั่นมันดึกปะเลอะ
รักพี่มินน่ารัก อ่ามีใครจะถามอะไรคำถามอะไรนะเดี๋ยวพี่หมอช่วยถามให้
ไม่กว่ามันจะเล่นมาสองทุ่มอ่ะ
ทั้งคำถามมินและคำถามของปิ๊กโลมเลย
อืม
แต่ที่แน่ๆปิ๊กโลมมีซีซั่นสองแล้วเนาะ ดีใจสุดๆเย้
รอดูครับ
ต้องมีฉากแบบอยู่บ้านดูแลซึ่งกันและกันแน่ๆเลยอ่ะโอ้
ใคร
คือแบบ
ยแค่คิดก็ฟินแล้วอ่ะ
บอก มันจะปั่นให้
อ่ะปั่นยังไงนะ
ให้ตีกันทะเลาะกันเลย
อ๋อ
โอ้โห
เลิก
โอ้โห
โอ้โหไลฟ์
ดู
อะไรนะ
ไปว่า
คนใหม่
พี่หมอซูมหน้าพี่มินหน่อยนะครับ
เออ
ทำไมนะ พูดดิ
ตีกันทะเลาะกันเลิกกันไปเลย
โอ้
เออโอ้โห
โห
ไลฟ์ทำไมอ่ะ
ทำไมร้ายอ่ะ
อะไรอ่ะพี่มินไม่
เนี่ย
ไม่ไลฟ์หรอคะก็นี่ไงคะ
ไลฟ์ไปแล้วไงคะ
พี่หมอคะคนเชียร์ปิ๊กลมเยอะมากฝากเชียร์
กับตันอะไรอ่ะ
เชียร์อะไรวะ เชียร์ออฟออฟออฟกันนะคะอ๋อให้พี่หมอช่วยเชียร์ก็เชียร์อยู่แล้วก็นี่ไง
อ๋อออฟกันออฟกัน
How you guys กันคิดถึงโอบไหม
เอ้า
อ๋อจากเรื่องนี้นี่
เอาโอบใช่ครับ
จบไปแล้วไงอันนึง
จบไปแล้วจบไปแล้วจบไปแล้ว ตอนนี้จบไปแล้วโทษนะครับ เอ่อเอสเอส
เราต้องเราต้องเลื่อนเลื่อน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คำถามว่า มิ้นนางลาย
นางร้าย
พี่กันอายุเท่าไหร่
พี่มิน พี่มินเป็นนางเอกนะครับ
รอเอสซีซั่นสอง
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ซีซั่นสองถ่ายประมาณเดือนไหนคะ
ว้าว
ยังยังอีกสักพักละครับ
ใช่ครับ
เมื่อวานพี่ออฟพี่กันคุยกันโหดมากเหรอ
อืมเมื่อวานก็ไลฟ์กันสองคน
เอาเหรอ
ไปอะไรอ่ะ
ในของเนี้ยนะครับ
ไหนไหนนะอุ้ยตายแล้วทำไมไม่พี่ต้องเข้าไปดูใช่ไหม
อยากดูอ่ะเออเอาของพี่หมอเข้าไปดูหน่อยดิ
ใช่ไลฟ์กันสอง
อะไรนะ
ดูเข้ามาก่อน
พี่ไม่ได้ตามแฟนเพจของนี้นะ
ไม่ก็เข้าไป
ต้องต้องบอกต้องพิมพ์ให้พี่ ปิ๊กลงค่ะโหนี่ของเขาบ้านเขาจริงๆนี่เลยแฟนคลับเธอ
มาเป็นแฟนคลับมิ้นโอก็ได้นะคะ
อืมผมเชียร์ครับผมเชียร์มินโอครับ
อืม ใช่ใช่ใช่เชียร์มิโน
เชียร์มินโอครับ
หรือจะเป็นมิ้น
มาริดาครับหมอเอกหัวหน้าหัวหน้าหมู่หมู่บ้านนะไม่ใช่หมู่บ้าน
มาริมาริดาวิลเลจ
พูด
ไม่ได้เลย
มา marida วิลเลจ แล้วก็เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอีกอันหนึ่งก็คือปิ๊กโลม
อืม
วิกโลวิลเลจ
ใช่เชียร์สุดฤทธิ์เลยอ่ะดูน้องตัวเองเล่นก็ยังฟินเลยอ่ะ
สามารถสั่งซื้อได้นะคะ
I am your fan in Hong Kong อ๋อ
นี่ไงน้องกันไปฮ่องกงเร็ว
ซีซั่นสอง นี่ไงพี่หมอชวนชวน yeah will persuade him 我會請佢去香香港啦
อุ้ยพี่หมอเก่งอ่ะ พี่พูดพี่หมอพูดภาษาจีนได้เหรอ
ได
เฮ้ย
ได้แต่ว่า
้
เก่งอ่ะ
เรียนภาษาจีนกลางอยู่เนี่ย ซีซั่นสองลมต้องได้พูดมากกว่านี้นะครับ
โอเคครับ
แน่ๆเชียร์พี่กันกับพี่ออฟจะผิดไหมคะมินโอค่ะพลิกโลมแก้
ทำ เดี๋ยว บอกให้เขาเก็บโต๊ะนิดนึง เห็นไหมอย่างน้อยก็มีแฟนคลับฉันสักคนหนึ่งวะ
แก้ พี่มินพี่กันน่ารัก
เออมิ้นกันไหมล่ะ
การเล่น
อืม
การเล่นเป็นโลมน่ารักอ่ะมีใครจะเชียร์พี่ พี่มิ้นกับกับน้องกันบ้างครับอ่ะพิมพ์มา พี่ออฟอยู่ไหนพี่ออฟไม่อยู่ไง
นี่คือถามถึงแต่ออฟอะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยให้ใครร้อง
พี่มินเลยครับ
Happy birthday to you
He went to Hong Kong last year จะไปฮ่องกงมา
ใคร
กัน No
อยากให้เขาเก็บโต๊ะอะ
มิ้นกัน กันมิ้นก็ดีนะสักเรื่องสักเรื่อง
เรื่องอะไรดีอะครับกันมิน
เดี๋ยวช่วยเก็บโต๊ะหน่อยได้ไหมคะมีขนมหวาน
ขอบคุณครับ
ถ้ากันมิ้นเล่นด้วยกัน
กันมิ้นเก็บหมดเลยไหมคะ
ก็ต้องเป็นเรื่องแบบ ป่วนเมือง อะไรอย่างเงี้ย
ที่ท่าที่หน้าสัตโลเลย
เฮ้ย
ใช่อ่ะ พี่หมอชงเก่งมากค่ะ ทำไมถึงเรียกพี่ออฟว่าปาปี้ล่ะคะเหรอ
เป็นพ่อกันนะครับพี่ออฟ
อ๋อวันอาทิตย์พี่กันไปงานแคทไม้
ไปสองวันเลยครับทั้งวันที่วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
แต่วันอาทิตย์จะออกเร็ว
พี่มิ้นกับพี่กันนานมากไม่เจอกันใช่ไหมคะ
ไปนะ
เจอกันเกือบทุกวันเลยครับ
ไม่จริง
ไม่ค่อยเจอ
นะเรื่องนี้พี่หมอขอพูดเลย
เจอกันทุกเกือบ
ติดต่อน้องกันยากมากใช่ไหมมิ้นชลิดาชลิดาช่วยพูดหน่อยชลิดากำลังนี้อยู่เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงชลิดาไม่พอ เธอตอนนี้ชลิดา
ฟังทุกคนฟังผมนะครับ
ไม่มาเลย
เจอกันบ่อยมาก
ไม่จริง
สตรอเบอรี่
อืม
อะไรนะอยากกินสตรอเบอรี่
อืมสตรอเบอรี่ปั่นไหมจะมา
ชลิดาบอกไปซิว่าไม่จริง
ไม่จริงอ่ะน้องกันโทรไปก็ไม่รับสายทำไง่ดีอ่ะ
ใช
เนี่ยครับว่าคำพิมพ์ว่าอะไร
สวยสยองวัยป่วนเมือง <laughs> มิ้นกัน
สวยสยองเลยเหรอ
โกมินเย่เย่คิดถึงโอบกันนะชลิดาแตะแค่ฟัน
ก็เตรียมกินขนมหวาน
<laughs> แล้วก็ใครอีกอะ อยากให้พี่การอยู่กับพี่ออฟ ใจเย็นนะ เนี่ยไหมโมเมนต์พี่น้องกันน่ารักไหมล่ะอ่าอ่าทำไมอ่าพี่จะได้ฟินด้วย น่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะพี่หมอเชียร์เลยชงเลยเนี่ย
หลบเลย
คือแกช่วยตบแรงๆหน่อยได้ป่ะเพราะว่าพี่หมั่นไส้มันไม่ค่อยรับไลน์รับโทรศัพท์ <laughs> อันนี้หมั่นไส้ส่วนตัวด้วยพี่ออฟไม่มาเหรอบอกไม่มานะครับ
นี่คือจะถามออฟถึงดาวดึงส์
อืม
อืมถ้าถามถึงออฟอีกเนี่ย กันกับมิ้นจะ bye bye แล้วนะนี่
เออรู้
อืม
เออคูแล้วนะ
ก่อน พี่ออฟไม่มารอบที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอเค พี่ลองปิ๊กจะได้ดูอีกวันไหนรอก่อนนะยังไงก็มีซีซั่นสองแล้วมิ้นอย่ารังแกน้อง
มีแต่คนรัก
น้องมันตัวดี
มีแต่คนรักมีแต่คนรัก
พี่กันน่ารักพี่ภูผาไปไหน
พี่ภูผาเหรอ
พี่พาไปวะ
ไปถามในไอจีถามพี่ซ่า
พี่กัน เขาไม่เข้าผู้หญิงชายเท่านั้นว่ะโอ้โหแรง
อ้าว
The Blue House and Love Love You
อ๋อหนัง
ปิ๊กโลมซีซั่นสองภาคแยกไหมคะ ที่สุด
ไม่ได้แยกครับมีคู่แรกด้วยไม่แยกไม่แยก
มาแล้วไงสตรอเบอรี่
ใช่ใช่
ใช่ครับนี่ดูของกินของเรานะครับ
<coughs>
โอ้โห นี่มันน่ากิน
เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะใช่ครับ
ความถ่ายรูปหน่อย
ใช่ครับ
<coughs> พี่หมอตอบเองเลย
ลง Snap ดิ
พี่หมอพี่หมอตอบแทนเลยว่าน้องกันกับพี่มิ้นเป็นพี่น้องกันครับไม่ต้องห่วง นี่ นางกำลังถ่าย แชทแชทอยู่ให้ดูพี่มิ้นบ้าง
อืม
นี่ อ่าพี่กันคนเดี๋ยวอยากดูหน้าน้องกันอ่ะเดี๋ยวพี่พยายามถ่ายน้องกันดีกว่า
ดูหน้าน้องกันกับสตรอเบอรี่
<laughs> เหมาะกับน้องกันที่สุด น้องกันกับสตรอเบอรี่เหมาะกันที่สุด
เหมาะไหมคะ
อร่อยครับ
พี่กันน่ารักพี่มินน่ารักพี่หมอน่ารักทานอีกแล้วไลฟ์ทุกวันเลยนะพี่กันกันน่ารักจะติดตามผลงานต่อไปนะ
ขอบคุณครับ
หิวเลย หิวเลย ขนมน่ากิน
พี่หมอครับ
เฮ้ย พี่หมอถือพี่หมอกินสักคำไหม ถ่ายกันนั่นแหละเออดีแล้ว <coughs>
กี่นาทีแล้วชาลิ สิบสี่
เห็นไหม
เห็นไหม
Love you ชอบเวลาปิ๊กโลมทราบครับเดี๋ยวปิ๊กโลมเขาก็เดี๋ยวเขามีไลฟ์อีกแหละไม่ต้องห่วง
เสาร์อาทิตย์นี้เต็มดูได้เลยครับ
ใช่
เป็นยังไง spoil หน่อย
ไม่จบไปแล้วหมายถึงว่าเตรียมดูไลฟ์ไงเพราะว่าไปขายของด้วยกัน
เอาเหรอจบแล้วเหรอ
อืม
ไปเจอปิ๊กกับโรมได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พี่หมอรบกวนแฟนคลับน้องกันอ่าปิ๊กโลมนะครับเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ใครดูแล้วก็ช่วยเชียร์ให้ปิ๊กโลมเขาหอมแก้มกันหน่อยนะ
<laughs> มีพิมพ์มาบ่อยเมื่อวานก็มีพิมพ์มา
ถือว่าเป็นของขวัญให้พี่หมอทวงทวงแทนพี่หมอด้วย
เออชวนโลมาเลเซอร์ด้วยดิ เอ้ย
นี่ไงโรม
งงอ่ะ
ชวน
พี่มินบอกว่าอะไรนะชวนโรมมาเลเซอร์ดิ
ชวนโลม คือชลิดาชลิดางงแล้วอ่ะชลิดางงแล้วอ่ะ
ผม
ชวนปิ๊กอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
พี่ลงชื่อเลยนะสี่คน
เออไอที่ลงชื่อเนี่ยคือวันอาทิตย์ใช่ไหมเออ
ก็นี่ไงเดี๋ยวถามพี่เตพี่นิวนี่ไงถามพี่เตพี่นิวเดี๋ยวมาก็จะได้รู้ว่าเพราะเขาต้องไปขายของทั้งหมดเลยกันก็ไปขายของเขาก็ไปขายของ
น้องงานมันขายถึงกี่โมง
ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวถามพี่
จากไลฟ์เมื่อวานน้องกันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจริงอ่ะ หอมแก้มหอมแก้มเย่เย่เย่เชียร์ให้จูบเลยฮะเชียร์ค่ะมิ้นฮาคิดถึงโอบกัน โอบกันไว้ก่อนนะน้องนะตอนนี้นะตอนนี้ต้องปิกโลมแล้ว เด็กรุ่นใหม่จริงต้องปิกโลมฮะโอ้โหเชียร์เชียร์พี่โลมสุดฤทธิ์
จริง
ฉันก็เป็นไปด้วยนะ อย่าลืม
เราก็กินให้มันเป็นรูปตัว
แกหอมเสร็จแล้วแกส่งมาให้พี่ด้วยพี่จะได้กินต่อ มิ้น เมาขนม เมาเหมียวเมาความหวานเหรอ
เมาความหวานช่วงนี้ความหวานเต็มมาก
อืมกล้าพูดเนาะ อ่ะเดี๋ยวนิวเตมาเหรอใช่แล้วพี่เก้า
ความหวานในใจฉันนั้นมัน
ในใจฉัน มันต่ำไป
แหมร้องกันนะร้องเพลงกัน พี่กันกับพี่ไว้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องอ่ะ
กันเป็นพี่ครับ
ใครเป็นพี่
ไว้คือใครอะ
ไว้เลิฟซิกไง
ไว้เลิฟซิก อย่าแย่งกัน ที่เคยไลฟ์ตอนนั้นอ่ะออฟบอกว่าพูดถึงโอบได้ไงล่ะครับจริงเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อีฟิน
พี่ออฟ
ถนัด แนวแฟนคลับเลยซีรีส์เลย
จำเก่งนะจำเก่ง
อืมใช่
แล้วทำไมเรากินได้โค้งเป็นเออเอาว่าใครทำตกแพ้ ฮะพี่มิ้น ใครทำตกแพ้
มา
พี่หมอต้องตักแค่ตรงนี้
โอเคเข้าใจ
ใครทำตกแพ้ พี่โกงอ่ะ
พี่หมอที่โกงเหรอ
พยายามแบบ ให้มันขาดไง
ต้องตักให้ขึ้นถึงข้างบน
เออต้องทำอย่างเงี้ยต้องทำอย่างนี้
เหรอ
เอออย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษ
ใครจะแพ้ทายเข้ามา
อุ้ย
เลยแล้วกันต้องกอด เชียร์กันโรมิโอ
อุ้ยอุ้ย
พูดอย่างนั้นเลย
อุ้ย
มินไม่สุดอ่ะ
อุ้ยทำไมทุกคนดูเก่งนะคะ เออ
พี่การทำตกแน่เตยคิดถึงพี่ไว้จังค่ะ ทำไมอยู่ดีไปเกี่ยวพี่ไว้ได้ พี่มิ้นแพ้กันแพ้แน่ๆพี่กันน่ารักกันสู้ๆ
อุ้ย
<laughs> กันทำหล่นจ้า
โอ้ ย
อุ้ยตายนี่แหละ สุดท้ายก็เป็นฝีมือกันเองครับ
กัน เป็นพี่เหรอ
เดี๋ยวนะ เราต้องลงโทษน้องกันก่อนเช็คหัวดีไหมเนี่ย
เอาไอติมป้ายหน้า
เชียร์กันแต่กันล่วงแน่ๆอ่าใช่แล้วกันทำหล่นอ่ะ
เออ
ใช่ครับตอนนี้อยู่กันสามคนครับ อ้าวมันมีขนมปังอยู่ด้วยนะเนี่ย
เออไม่ต้องกินขนมปัง
พี่กันกับพี่มิ้นเป็นพี่น้องกันทำไมนามสกุลไม่เหมือนกันคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนนามสกุลเลยครับ
<laughs>
เออพี่วินแม่แม่กันอนุญาตเดี๋ยวก็จะไปสักตรง
ตลกอ่ะคำถามอ่ะ
ชื่อแม่
ได้ข่าวว่าชอบดื้อแม่ป่ะ จริงไหมอ่ะ สุดดื้อไหมก็ดูแลแม่ อ่าบังปะ เธอเข้ามาใกล้หน่อยได้ไหม
โทรไปบอกให้พี่ออฟทำโทษว่ะ
เฮ้ย เข้ามาใกล้หน่อยสายตาไม่ดีแล้ว โทรไปบอกรักพี่ออฟทำโทษ ฝากบอกปิ๊กจะว่าน้องโลมขาวปากแดงช่วยดูสักรูปเกินว่ายิ่งกว่าน้องโลมอีกอะไรวะ คืออะไร ด่าอะไรใครบ้าง อ่านแล้วงง ผูกขาติดกับ
คิดถึงความกวนของ
ปะปีเลยอ๋อเหมือนในละครในซีรีส์ใช่
ในซีรีส์ในซีรีส์
หอมแก้มพี่ออฟคิดถึงความกวนประสาทของพี่ออฟคิดถึง
ตัวจริงเขาเป็นอย่างนั้นปะ
อืมก็กวนๆอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ดู character แบบฉันเคยเจอเขาทีหนึ่งตอนที่วันนั้นอ่ะ
อืม
แล้วดู character วันที่ไปกินข้าวแล้วเจอน้องตะวันอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกันมาไลฟ์ใหม่นะครับแป๊บนึงนะเจอ